อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับ Super Mario ทรีดี World วู้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ World หกกันนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือ World ก้อนเมฆแหละไปไปกันเถอะ ซึ่งครั้งนี้นะครับ จะเล่น ส่วนใหญ่จะเป็นด่านท้องฟ้าเพราะมันอยู่อยู่บนฟ้านั่นเองครับ ไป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  ออกไป เย้ยอย่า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 อูอย่าอย่าเริ่มตายตอนนี้ไม่ได้ เย้ยไม่เอา ดื้อ เอาผมครับ เอ๊ะอะไรอะ อูข้างหน้ามีดาวและก็มีนั่นด้วย บัดดี้ yes มีอะไรไหมไม่มีเอาไปต่อ เธอครับขอดูหน่อย เออไม่ไม่โอเคทัน ได้วันอัพพอดีเลยขอบคุณครับไปต่อเถอะ วุบ โอ้สวัสดีครับโอ้อะไร ตูมอ่ะตูม เอ้าในพลังเรืออีกโอ้ไม่นะไป นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไปแล้วขอบคุณครับวันอัพ อือ เดี๋ยวนะใช้ไฟตีได้ปะเอ๊ะเอาไม่ได้ด้วยเอาไปแล้ว อย่านะ อย่าหมุนตรงนี้แหละแล้วก็ไปก่อนที่มันมาตีเรา โอ้โอ้โอ้สิ่งที่เราต้องการอยู่ข้างบนสิ่งที่เราต้องการอยู่ข้างบน เออได้แล้วได้แล้วไปไปเลยแล้วอู้ โอเค เออ เออ อยากลองแหกกฎบ้างดีกว่า วู้ โอ้นั่นไงมีวิจิอยู่ด้วยแต่เราไปเกิด เออ ปีนไม่ถึง โอ้โอ้อะไรอะ เย่ได้ไปแล้วติ๊กเกอร์นั่นเอง นี่แน่ เออ มีไอเทมพิเศษก็ดีนะ เย่ นี่แน่ เอ๊ะเราไม่ได้ขาดอะไรใช่ไหมลองลงข้างล่างดีกว่า เอ้ามันทางเดิมนี่นะโอ้ผมครับ ไม่เป็นไรถ้ามันลงมาแล้วขึ้นกลับได้ก็ดีไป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 ขึ้นขึ้น ดีมา เย่ไป ไปอู้ เอ๊ะ โอ้ไม่นะ โอ้โอ้ เอาไป เจอก้อนเมฆพิเศษ วู้ โอ้ ไปแล้วกินนะครับกินนะครับ ไป กินนะครับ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 แล้วก็ yes อ่า เอ๊ะ นี่เนี่ย เอา กูยิงไม่โดนเอ๊ะ กูยิงไม่โดน มันยิงไม่โดนอยู่แล้วไปแล้วเยอะเฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ยอู้อย่าไม่เอาโอ้โหมันดักเลยไปแล้ว โอ้ โอ้ อยู่ในรูบอลอยู่ในรูบอลอันตรายอันตราย ไปไปตามหลังตามหลัง ฮึบ อ่าฮึบ โอ้ ไปแล้ว โอ้เกือบตาย โพสได้ทำอะไร นี่แน่ง่ายเออง่าย ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นมาบน แล้วก็ปลายเสาพอดี <sighs> ไปไปด่านต่อไปกันเถอะ ด่านต่อไปบ้านผีสิงจ้าทุกคนมา ไม่ใช่ด่านผีสิงธรรมดาซะด้วย แต่มันคือเรือผีสิงต่างหากออกไปออกไป โอเค thank you ดูซิมีของไหม เงียบกริบ ขอดูนะครับมีของไหมครับ ไม่มีมีแต่เหรียญแล้วก็หายไปแล้ว อ่า โอ้ no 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 ไม่เอามุกนี้ไม่เอามุกนี้ เย้ยบอกแล้วไม่เอามุกนี้ ดีใจจังเลยโอ้ no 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 ไม่เอาไม่เอา อ่า อ้ายน่ากลัว อะไรครับ ออกไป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  ไม่ใช่หยุดบอกให้ออก ออกออกออก ออกจ้าออกจ้า เอาไว้จ้า เอาไว้จ้า วู้ได้ดาวฟรีด้วยผมครับ เย่ อือโอ้ โอ้ผมครับพลังวิเศษแต่เดี๋ยว โอเคลงจงไปไปแล้ว นึกว่ามีของป้าโถโล่งโจไปแล้วน่ากลัว โอ้โหโล่งยันตรงนี้ ไปไปต่อ โอ้นี่มันเรือผีสิงนี่นาเอ้า ไม่นะ โอ้ยอยากได้ของอยากได้ของ เอ่อคุ้มไหมเออ ขึ้น ได้โอเคไปแล้ว เงี้ยว โอ้ยังไม่พีก อย่านะ อย่านะ อย่าเอ้า เออขอดาวขอดาวขอดาวเออ อ่า สองตัวนั้นอยู่ไหน มานี่ เอาไม่โอ้มันหมดแล้วไปแล้วครับไม่คุยแล้วครับไปแล้วอ่ะ โอ้แต่มีดาวข้างล่างโอเคไปเลย ไปแล้วไม่คุยด้วยแล้วครับหนีแล้วผมไม่เกี่ยวครับอ้าอย่าตามมา เย่ตัวโตแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ ข้างหลังมันทางเดิมนี่นะ ไปต่อดีไหมเอ๊ะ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 ไม่รู้อะเชื่อเถอะเดี๋ยวเราค่อยไปทีหลัง ฮ่าไอ้ยา อะไร อย่านะอย่าโผล่มานะ ไปแล้ว แน่ แน่จะเดียนเหรอ ไปแล้ว โอเคโอเคขอแบบดีดีอ่า อย่า โอเค ครบสามอันแล้วก็ไล่พวกนี้ไป ไม่เกี่ยวไปครับไม่เกี่ยวไป ไม่เกี่ยวออกไป ไม่ ไม่เกี่ยวออกไปไง นี่เลย โอ้ยหยุดวนเป็นเบเบ้ได้แล้วเออ เออ เออออกไป ออกไป นี่แน่นี่แน่ ตัว นี่แน่ นี่มันสงครามอะไรวะเนี่ย เออวัวชนหรือไงอ่า หยุด อ่า โอ้กว่าจะรอดมาได้ไปแล้วไปคุยด้วยแล้ว ช่วยด้วยที่นี่มีตัวอะไรก็ไม่รู้ แฮ่แฮ่ ไม่ไปเสาซะด้วย เออเดี๋ยวไปด่านต่อไป เดี๋ยวด่านต่อไปเดี๋ยวเคลียร์ให้ถึงปลายเสาให้นะครับงั้นเดี๋ยวเรานี่ก่อน ว้าว ไป รู้สึก รู้สึกถึงพลังนินจาขึ้นมาเลยโอ้สวัสดีครับ เอ้า ตัวเล็กเลยป้าโถ เฮ้ยจ้า มาริโอไปแล้วมาริโอในเครื่องแงโอ้ ไอ้ไม่รู้ไปแล้วอืมโอ้ เฮ้ย สวัสดีครับ ไปแล้วอู้ของคุณสารเหตุ ไปไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าข้างหน้ามันต้อง ใช่อ่า อู้พลังเลยอู้ปลาบุมแรงกันเหรอ เอ๊ะ เออออกไปได้เว้ยอุ้ย อืมเกือบแล้ว เย้ย ตัวอะไรเนี่ย เช็คของก่อนครับโอเคมีนักปลาอีกหนึ่ง เฮ้ยเปิดประตู ขออนุญาตเปิดประตูครับ นี่แน่ มีอะไร เย้ย กุมบุส กุมบุส โอ้อะไร โอ้ อย่างงั้นเลยเหรอโอ้ my god สนุกละโอ้ นี่แน่ มันไม่มีเหรียญไอ้ดาวแถวนี้เหรอ คุณครับมีดาวไหมครับ โอ้ว่าแล้วไปแล้ว ไม่เกี่ยวครับไปแล้วขอบคุณครับ โอ้ ขอโทษครับมี โอ้ อุ้ยอุ้ยอะไรอะ อ๋อครับมันเห็นพวกเราเงี้ย เออรอสักที งั้นก็ ขอแตะหนะครับเออรู้สึก อ่าโล่งขึ้นเยอะเลย เย้ยอย่าอย่าทับหัวนะ นี่แน่ โอ้ ว้าวบินได้ยังเหรอ ว้าวสนุกแน่เลยโอ้มีดาวนั่นไง ฮึบ ว้าโอเคเย้ย เธอทำไมอ่ะ โอ้ต้องเก็บใหม่เลยปะโท นี่แน่ อึ๊บ บิน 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 เร็ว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  ขอบคุณครับ เปิดทางมาให้ ไปแล้ว โอ้ เอ้ย คนหลอก อ่ะโอ้คนหลอกเยอะเลย นี่แน่ ไม่มีอะไรเลยลงโจ โอ้ เออ โอ้ เย้ย จะจะปีนยังไงอะ ไม่ใช่นารูโตะด้วย นี่แน่ ให้ตายต้องเริ่มใหม่สินะ ไปแล้ว ฆ่าผมที อู้เห็นว่าข้างบนน่าจะมีอะไรแหละอึ๊บ โอ้มีเวลาและก็มีสแตมป์ฟรีด้วยแหละขอบคุณครับ ขอขอเวลาเพิ่มครับ เย้ยอย่ามาเดี๋ยวไม่รู้ตัวสิไอ้ยา โอ้โห ขอโทษครับโอ้โหพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้ บ้านะ เช็คสิ เย้ยไอ้นี่ด้วยเออ โอ้ เย้ได้ครบแล้วสามดาวไปกันเถอะ ไม่เอาไม่เอา ทำไมไม่ไปเสาอืม อ่า ไปไปด่านต่อไป อ่าไม่ไปเสามาสองด่านแล้วนี่อ่า โอ้ โอ้ รู้สึกกลัวยังไงไม่รู้ อึ๊บพลังเหมียว น้องเหมียวออกลงแอ ช่วยด้วย เอ้ยเอ้ย น้องแมวต้องรอด นี่แน่ โอ้ ฮึบ เงี้ยวเงือบ เงี้ยว นี่แน่ นี่แน่เอา เอา เอาไม่นะ นี่เราตัวเล็กไปถึง ไหนเนี่ย เอา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวนะ ดาวอ๋อนั่นไงนั่นไงดาวดาวอยู่นั่นแต่ไปไม่ทันแล้ว อ่า เอ๊ะเอ๊ะ นอนทำไมออกไปออกไปไปออกไปไป ออกไปนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ อู้ทัน กลับไป อย่าโผล่ขึ้นมาอีก โอ้ ไปเถอะ โอ้ my god เอ๊ะไปไหนไปไหนเอ๊ะ ข้างบนมีนี่สแตมป์ซึ่งเราไปเอาแล้ว แต่เราต้องรอนี่ไอ้พอดีก่อนแล้วเราจะได้ไปเอาดาวข้างใน สามสองหนึ่ง โอเคพอดี เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บหนึ่งนะโอเคสแตมป์ ไปที่เดิม ย่าเย่ เฮ้เฮ้ เย้ยน่ากลัว อ่านึกว่าปีนได้ อ่า อย่านะอย่านะอย่าคิดจะขยับ ไปแล้ว น้องเหมียวออกโลง ไป ขอดูสิ ฮึบ อัพ อัพอัพ อันสุดท้าย เย่ ได้ดวงที่สองมาแล้ว แต่ตรงนู้นคงมีอะมั้งไม่รู้ลองเช็คก่อน มาแล้วสิ่งมีชีวิตที่ อันตราย พอโผล่มาเราไม่รู้ตัว เอ๊ะสิโอ้ ขอบคุณครับมีแรงนิดๆด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เสียงอย่างนี้ โอ้ Super Splash เนี่ยเหรอ ยันก็จัดมาเลย ฉันชอบเลย เร็วเร็วนั่นแหละนั่นแหละ วู้ไปแล้วว้าวโอ้โหอย่า เสียวโอ้ข้างบนเมื่อกี้เห็นดาวใช่ไหมงั้นเราก็ ยิบ โอเคครบและหนีจากที่เนียน อ๋อไปก่อน เอ้า เอ้ามันมันย้ายที่ด้วยโอ้ my god ไปแล้ว ย่าน้องเหมียวอยู่ปลายเสา ปลายเสา เย้ ไปเสาสักที ไป อ่าบางทางทำไมเนี่ยต้องหยุดคลิปเลยเนี่ยอ่า ไปออกไปออกไป กลับไปเออ อืมเต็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 ม ว้าวว้าวว้าวสมหน้าสมหน้าเอ้ยนี่แน่นี่แน่ ไปอีกทีเออเอ้ยตัวนี้ดุเว้ย ไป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 กลับไป อ่า วายวู้เตะสุดจังเลย เย้ เย้ โอ้ยจบสักที มันแรงอะ เย่ได้ดาวฟรีมาด้วยเอาไป แฮ่ เฮ้เลยได้ได้เลย <laughs> ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราอยู่แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะจัดการไอ้ สองธงนี้ ที่มันไม่อยู่ปลายเสา ทีหลังนะครับ งั้นวันนี้ไปแล้ว บายบาย